สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Sundry นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ การใช้งานสูตร Google Spreadsheet นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการใช้สูตร Query Function นะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคไม่ใช่อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ แต่ว่าวันหนึ่งเราอาจจะเจอนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากทางช่องของเรานะครับ เทคนิคดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ ถ้าท่านใดเมตตาที่จะสนับสนุนทางช่องก็สามารถที่จะกดปุ่มรูปหัวใจใต้คลิปได้เลยนะครับ จะเป็นการขอบพระคุณอย่างมากนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ อ่านะครับ มาดูนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่าสอนเทคนิคนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ เทคนิคซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเจอนะครับ วันหนึ่งถ้าเราได้คลุกคลีกับการทำข้อมูลนะครับ การจัดการ ข้อมูลหรือว่าเป็นนัก cleansing cleaning ข้อมูลนะครับ ทำข้อมูลให้ ให้ดูดีมีระเบียบเป็น structure ที่สามารถที่จะเอาไปทำ report ได้เนาะ ผมก็เป็นประสบการณ์ตรงนะครับ เห็นไหมครับ เวลาตัวหนังสือที่ อันนี้คือจะพูดถึงตัวหนังสือที่ Strike Character นะครับ ก็คือตัวหนังสือที่ขีดฆ่า ตัวหนังสือขีดฆ่าเนี่ย เวลาที่เราจะ ทำอะไรกับเขาในกรณีที่แบบ ไม่ต้องการอ่ะ อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าฉันจะฟิลเตอร์เอาเฉพาะตัวหนังสือที่ไม่มีการขีดฆ่า หรือเอาเฉพาะตัวหนังสือที่ขีดฆ่าเนี่ย มันจะทำไม่ได้ เขาจะทำไม่ได้ แล้วก็ครั้นจะหาสูตรหาอะไรมาทำ มาฟิลเตอร์ก็ไม่ได้นะครับ จริงๆเอ่อเขาเรียกว่า Character Strike เนี่ย มันจะมีโค้ดโค้ดอ่า ASCII อยู่ที่เป็นอะไรอะครับ U U อะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาดู ซึ่งโค้ดเหล่านั้นผมเอามาใช้กับคำสั่งโค้ดคำสั่ง char ในใน Google อย่างเงี้ยคำสั่งโค้ด อย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยก็ก็จะส่งค่าโค้ดที่เป็นโค้ดของตัว อักษรออกมา ไม่ใช่เป็นโค้ดของ character นะครับ ถ้าสมมติผมไปกดเป็นตัวอื่นดู อย่างเงี้ย ก็จะส่งค่าใหม่ออกมา มัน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 ไม่ใช่อะครับ อะไรนี้นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะใช้เขา ทีเนี้ยเราก็ต้องหาวิธีนะครับ ตัวนี้ขอแนะนำก่อนนะครับ ยกตัวอย่างว่าเรามีตัวหนังสือนะครับ พวกตัวหนังสือที่ มีการขีดฆ่านะครับ เนี่ยขีดฆ่าอย่างเงี้ย แต่เวลาเราไป query หรือเราเอาไปผลรวมไป sum อะไร เราไม่ต้องการใช้เขา เราจะทำยังไงนะครับ ซึ่งมีเยอะเลยนะครับเนี่ยยกตัวอย่างนะครับเนี่ยมีเยอะเลย เราไม่ต้องการนะครับ สรุปแล้วคือฉันไม่ต้องการตัวหนังสือที่ขีดฆ่า เราจะทำยังไงนะครับ ก็เลยผมก็เลยไปค้นหานะครับ จริงๆผมเจอกับประสบการณ์ตรงจากการทำงานในใน ในที่ทำงานนี่แหละนะครับ ก็เลยไปค้นหานะครับ ค้นหามา จริงๆก็ไม่มีนะครับ มีทางเดียวก็คือใช้ Google Apps Script นะครับ ในการฝังในไฟล์ไฟล์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู แอป สคริปต์เขานะครับสคริปต์เขาคือตัวนี้นะครับ จริงๆสคริปต์ก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าถามว่าเเราทำเองได้ไหมไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่ไม่พึ่ง ChatGPT แต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้เอามาจาก ChatGPT ให้ ChatGPT ทำให้นะครับ ดูนะครับนี่คือเครดิตนะครับของเว็บเว็บเว็บที่ผมไปดูมานะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะไปได้เทคนิคดีๆ ก็สามารถที่จะเข้าเว็บนี้ได้นะครับ ไม่ได้ เอ่อ ครับสามารถเข้าเว็บนี้ไปดูได้นะครับ ผมก็เอามาจากเว็บนี้นะครับ แต่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็แต่ก็ไม่ยากหรอก มีเทคนิคดีๆเยอะเลยนะครับ แต่ไม่ใช่เพราะเว็บนี้เว็บเดียวนะครับ ที่ผมไปหามาก็มีหลายเว็บเหมือนกันนะครับ พูดถึง Query พูดถึงอะไร แต่ว่าตอนนี้นะครับผมมาพูดถึงเรื่องตัว Strike นี่ครับ Character Strike ให้ดูนะครับ ว่าเราจะ filter Character Strike เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับอ่ะมาดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเราต้องสร้างคอลัมน์คอลัมน์หนึ่งขึ้นมาเป็นคอลัมน์ในการ dummy คอลัมน์ในการฟิลเตอร์เขา ใช้ตัว Google Apps Script ในการเช็คว่าถ้าแถวไหนเป็นเป็น Character Strike เขาก็จะส่งค่าอะไรออกมาค่า หนึ่ง ค่า สอง ค่า true ค่า false อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ ก็เราก็ต้องไปก๊อปเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ผมก๊อปนี้เลย จริงๆไฟล์ผมไฟล์นี้นะครับ ถ้าท่านใดทำสำเนาไปนะครับ เวลาจะเอาไปทำเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ ตัวสคริปต์นี้ก็จะติดไปด้วยนะครับ อ่ะเข้ามาปุ๊บ แล้วก็มาที่ อ่านี่ครับ App Script นะครับ App Script ตั้งชื่อเลยนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อเลย ไปนะครับ เราจะใส่สคริปต์ในไฟล์ไฟล์นี้นะครับ ไปที่ส่วนขยายแล้วก็ไปที่ App Script นะครับ นี่นี่ครับนะครับ ไปที่ส่วนขยายแล้วก็ไปที่ App Script ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดที่ App Script เนาะจากนั้นเราก็ตั้งชื่อก็ได้ครับ ผมตั้งชื่อว่า Style Character Style Style Character อะไรนะ Style แล้วกัน เปลี่ยนชื่อนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตั้งชื่อว่า Style แล้วกัน อ่ะแล้วก็มาแล้วก็เพจวางเลยนะครับ ไม่อธิบายนะครับ เวลาเราเรียกใช้งานเราก็เรียกใช้พิมพ์คำสั่งนี้นะครับ แล้วก็ใส่ range ลงไปนะครับ เขาก็จะวิ่งทำงานเหมือนกับ ARRAYFORMULA นี่แหละ นะครับ ไม่ต้องใส่ ARRAYFORMULA ก็ได้นะครับ เขาทำงานวิ่งตรงวิ่งยาวเลยให้เราตัวนี้ จากนั้นกดปุ่ม Save นะครับ อ่า เมื่อเรากดปุ่ม save เรียบร้อยแล้วทำไงต่อนะครับ ปิดก่อนนะครับ อ่า ปิดแล้ว จากนั้นเนี่ย เรามาลองนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่งเมื่อกี้นะครับ เท่ากับ แล้วก็ Ctrl V ตัวนี้นะครับ Strike check นะครับ ผมตั้งชื่อเป็น Strike check นะครับคำนี้เปลี่ยนเป็นคำอื่นก็ได้นะครับ อยู่ที่เราไปเปลี่ยนใน Apps Script ของเรา จากนั้นผมบอกว่า range range ผมเอาแค่คอลัมน์ C ก็ได้นะครับ อ่า เช็คแต่คอลัมน์ C C C สอง colon หนึ่งร้อยแล้วกัน หนึ่งศูนย์ศูนย์ นี่นะครับ อ่า ถึง C หนึ่งศูนย์ศูนย์ นี่นะครับ ผมกด enter นะครับ อ่ะเขาก็จะเช็คมาให้เรานะครับ ดูนะครับ อันไหนที่เป็นเป็น character strike เนี่ย เขาจะขึ้นคำสั่งคำว่า true เห็นไหมสังเกตไหมครับ เขาจะขึ้นคำว่า true เราก็สามารถที่จะฟิลเตอร์ได้ อ่ะยกตัวอย่างทีนี้ผมฟิลเตอร์ได้ละ ผมยกตัวอย่างว่าผมจะฟิลเตอร์เฉพาะตัวที่เป็น strike character strike เนี่ย ผมจะทำยังไง ผมก็สามารถฟิลเตอร์ได้ละนะครับ มาดูนะครับ นี่ ผมก็ฟิลเตอร์เฉพาะตัวที่เป็น true นะครับ ล้างทั้งหมดเป็น true นะครับ ตัวที่เป็น character strike ก็จะโชว์มาให้เราว่ามีคำอะไรบ้าง สังเกตไหมครับ เห็นไหมอ่าก็จะมีโชว์มาให้เรา อันนี้เราก็จะไปใช้งานได้ เราประยุกต์ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะ ผมให้ดู อ่าอ่ามีคำอ่าบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติตัวนี้เคยเป็น strike แล้ว แล้วเราไปเปลี่ยนเป็นไม่เป็น strike ตัว true นี่ยังไม่หายไปนะครับ เพราะว่าเขาเขา run ครั้งเดียวแล้วก็จบ เขาไม่ได้ทำงานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำพวกนี้เราต้องเราต้องดูก่อนว่าข้อมูลเรามีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้า strike มีการเปลี่ยนแปลงเราสามารถใช้คำสั่งนี้แล้วก็จบเลยนะครับอ่ะมาดูว่าผมเอออย่างนี้ดู true ดู false นั้นไปผมก็ใส่ if เลยก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมใส่ if ใส่ศูนย์ใส่หนึ่งใส่ว่างใส่อะไรไป ผมก็ใส่ if อย่างนี้นะครับ if ถ้า character strike นะครับ เท่ากับ true นะครับ t r u e นะครับ เท่ากับ true ผมบอกว่าให้ใส่ค่า หนึ่ง ถ้ามิเช่นนั้นให้ว่างเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมกด enter ใหม่อ้าวเวรกรรมผมใส่สูตรผิดแล้วอืม if character strike เท่ากับ true นะครับ มันไม่ขึ้นอะไรนะครับ ไม่ขึ้นอะไร เดี๋ยวผมเช็คก่อน อ๋อ เข้าใจละคำสั่ง if เขาจะทำงานแค่แถวเดียวเนาะเขาไม่ได้ทำงานทุกแถว โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ ARRAYFORMULA ให้เขานะครับ เขาจะทำงานทุกแถว Shift Control Enter นะ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใช้ Strike check อย่างเดียวเนี่ย เขาจะทำงานเป็น array ทั้งหมดให้ แต่พอมาเอา if มาครอบเขาแล้วเนี่ย เขาจะทำงานแค่แถวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แค่ใส่ ARRAYFORMULA ให้เขาทำงานทุกแถวนะครับ ผมกด enter นะ ทีนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้ผมก็จะได้ หนึ่ง ผมก็จะฟิลเตอร์ได้ละนะครับ ตัวไหนที่เป็น character strike ก็ฟิลเตอร์ได้แล้ว เพราะฉะนั้นทีนี้เวลาผมจะ query ดูนะครับ ผมก็ query ได้ละ เลื่อนไปทางขวา ผมบอกว่าผมจะ query ในกรณีที่นะครับ sum เลยครับ sum ราคารวม แวต นะครับ ของแผนกนะครับ ผมก็ query นะครับ โดยที่ไม่เอา character strike นะครับ Q U E R เท่ากับ Q U E R Y นะครับ query ข้อมูลนะครับ เอาข้อมูลชุดนี้ อ่า จากนั้นผม select B นะครับ แล้วก็ดูนะครับ select นะครับ B แล้วก็ sum sum E นะครับ sum E where where G นะครับ where G เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ group นะครับ group by group by แล้วครับ group by B นะครับ group by B order by order by sum E D E S C นะครับ D E S C คือการจากมากไปน้อยเนาะอันนี้นะครับ G ต้องไม่เท่ากับ ดูนะครับ ไม่เท่ากับใส่คำนี้ได้ไหมอ่า ไม่เท่ากับหนึ่งอ่า มาแล้วครับ อันนี้ผมก็จะ sum มา โดยที่ไม่รวม ไม่เอาหนึ่งนะครับ ไม่เอาส่วนที่มีค่าเท่ากับหนึ่งมา ตัวข้อมูลผมก็จะ sum งานติดตั้งงานรับเหมางานอะไร โดยที่ไม่เอาค่าที่มีค่าหนึ่งมา อะไรนี้นะครับ เราก็สามารถ sum ได้แม้แต่ฟิลเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเราฟิลเตอร์เอาเฉพาะอะไรเราก็สามารถที่จะฟิลเตอร์ได้ ตัว Character Strike เป็นอักขระพิเศษจริงๆนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปดูกดดูเขาอะไรนู่นนี่นั่นในนี่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ทักษะนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สวัสดีครับ